วิเคราะห์ทองคำประจำวันที่ 6 กันยายนทองคำคาแนวรับใหญ่ 1925 คืนนี้ข่าว 3 ทุ่ม rebound ลุ้นได้ถึง 1,935 และ 50 แต่ถ้าหลุดแนวรับนี้เจอกัน 1,910 ครับ ไปครับเพื่อนๆไปเริ่มกันที่เรื่องของแนวรับแนวต้านสำคัญของวันนี้กันก่อนนะครับ แน่นอนว่าจุดเดิมนะครับ แนวรับโคตรสำคัญ 1925 บริเวณนี้เป็นจุดที่ วันนี้รวมถึงเมื่อคืนนะครับ มีการตัดขึ้นตัดลงอยู่ดังนั้น ตรงนี้จะเป็นแนวรับสำคัญจุดที่1นะครับ แนวรับจุดถัดลงไปคือบริเวณ 1,920 นะครับ โซนบริเวณ 1,910 นะครับ และชิดแนว trend line ชิดแนวรับเดิม โซนบริเวณ 1,903 นะครับ นี่คือ 3 แนวรับเด่นๆนะครับ 1925 1910 และก็โซน 1,900 ถึง 1,903 แน่นอนว่าจะมีแนวรับอีก 1 ชุดอยู่โซนบริเวณ 1,920 นะครับ หรือแม้กระทั่งโซน 1,915 แต่ว่านี่เป็นโซนแนวรับเล็ก แล้วคืนนี้มีข่าวตอน 3 ทุ่มนะครับ พลานุภาพของข่าววันนี้ มันสะบัดขึ้นลงได้ระดับ 15 เหรียญ ความหมายคือถ้า 1927 อยู่ตรงนี้รับก็คือ 1,910 มีสิทธิ์ถึงได้นะครับ นั่นจึงเป็นแนวรับใหญ่ๆที่ผม mark จุดไว้ให้ ส่วนฝั่งแนวต้านนะครับ แนวต้านตอนนี้ ด้วยภาพ QM ฝั่ง sell หรือ sideway down ลงมาเนี่ย จุดที่จะเป็นแนวต้านแรกเลยนะครับ ตอนนี้คือโซน 1,930 นะครับ 30 ถึง 35 โซนนี้เป็นแนวต้านที่1นะครับ ชิดแนว trend line ชิดแนวต้านเดิมนะครับ แนวต้านที่ 2 คือโซน 1,940 ถึง 43 นะครับ และโซน high เดิมครับ โซน 1,950 ถึง 53 นี่คือ กรอบ 3 แนวต้าน ใหญ่ๆ เด่นๆ และเป็นแนวต้านสำคัญสำคัญประจำวันนี้นะครับ จุดถัดไปนะครับ ไปดูในส่วนของคนที่มีออเดอร์กันมาบ้างนะครับ คนที่มีออเดอร์ sell มานะครับ คนที่ sell มาโซนบริเวณ 1,945 47 นะครับ โซน 40 ถึง 43 นะครับ หรือแม้กระทั่งเมื่อคืนนะครับ โซน 35 บริเวณนี้นะครับ 3 ไม้ตรงนี้เนี่ย จุดตัดสินนะครับที่ ว่าจะทำให้คุณต้องปิดออเดอร์หรือไม่นะครับ มีแค่จุดเดียว นั่นคือโซน 1,930 ตรงนี้ครับ แนว trend line เส้นนี้ ถ้ามันเบรกขึ้นได้โอกาสจะทะยานไปหา 35 หรือ 42 นะครับ ด้านบนตรงนี้มีสิทธิ์ขึ้นไปถึงได้ แล้วถ้าจะลงอาจจะลงจากบริเวณ 1,943 ใหม่ที นั่นคืออีกหนึ่งเส้น trend line และโซนแนวต้านเดิมนะครับ แต่ ถ้าคนที่ sell มาแล้วอยากจะ play safe นะครับเบรก1930 ตรงนี้ก็ควรจะต้อง ปิด 2 ตำแหน่งนี้ไปทั้งหมดเสียก่อนนะครับ แล้วก็ไปดูสถานการณ์หน้างานอีกทีว่าจะผ่านไหมแนว trend line โซน 1,943 นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านเราอาจจะ sell ใหม่ นะครับ แล้วก็ stop loss high เดิม 1,954 แบบนั้นก็ทำได้นะครับ ส่วนตำแหน่ง TP นะครับ บริเวณนี้เป็นตำแหน่ง TP ทั้งหมดนะครับ 27 26 25 ให้มองเป็นโซน ดังนั้น โอกาสที่ราคาจะเด้งขึ้นจากตรงนี้ก็มีนะครับ จะลงจากตรงนี้ไปต่อแบบแรงๆ ก็มีเช่นกันนะครับ ดังนั้นคนที่ sell ลุ้นต้องหลุด 1925 อีกครั้ง สังเกต pattern นะครับ มีการทุบลงกลับมาหลุดตรงนี้นะครับ เมื่อตอนประมาณ 8 โมงเช้านะ หลุด 1925 ด้วย ลงไปปิดราคาเนี่ย 1924.8 นะครับ แต่หลังจากนั้นมีทิ้งลงแต่ราคาปิดเนี่ยดันกลับขึ้นมานะครับ ความหมายคือเขายังยื้อยุดฉุดกระชากกันอยู่โซนนี้ ถ้าเกิดว่าหลุดอีกที คราวนี้เจอกัน 1920 นั่นจะเป็นตำแหน่ง TP ถัดไปของฝั่ง sell นะครับ แล้วคนที่ติดเหวอยู่ข้างล่างนะครับ ติดอยู่ 2520 โซนเนี้ยนะครับ จะมีสิทธิ์หลุดรอดได้นะครับ จะมีสิทธิ์หลุดรอดได้ ซึ่งสถานการณ์ถ้าเกิดว่าหลุดตรงนี้อีกครั้งจริงๆเนี่ย แล้วลงด้วยข่าวคืนนี้นะครับ ฝั่ง sell ในตำแหน่งที่ถึงได้ก็คือโซน 1910 เลยนะครับ ลงได้ระดับ 13-15 เหรียญเนี่ย ลงจากบริเวณนี้ลงต่อเนี่ยลงได้นะครับ ดังนั้น 1927 26 25 คือ TP ชุดที่ 1 1920 คือ TP ชุดที่ 2 รวมไปถึงจะทำให้คนที่ติดเหวอยู่ข้างล่างได้หลุดรอดเช่นกัน อันนี้ว่าแต่ใน spot กันนะ ส่วนแท่ง เดี๋ยวค่อยไปว่ากันตอนท้ายนะครับ ส่วนคนที่มีออเดอร์ sell มานะครับโทษที ส่วนคนที่มีออเดอร์ buy มานะครับ แน่นอนว่า เราดู price action อะไรที่จะลุ้นเป็นกลับตัวเนี่ย เพิ่งจะเริ่มเห็นใน time frame 1 ชั่วโมงนะ เป็นคล้ายๆจะเป็น morning star ตรงนี้นะครับ และยิ่งมาจากโซนแนวรับเดิมนะครับ โซน 1925 เหมือนจะ false break นะครับ ทุบหลุดไปแล้วดันกลับขึ้นมาใหม่ ตอนนี้อยู่ 27 นั่นจะทำให้มีโอกาสเหมือนกันที่จะขึ้นได้จากบริเวณนี้ จากสัญญาณกลับตัวนี้ จากแนวรับนี้นะครับ ดังนั้นมีโอกาสที่จะขึ้นได้ ถามว่าเอ้าแล้วขึ้นไปไหนก่อนนะครับ อันดับแรกก็คือโซน 1930 ชิดแนว trend line นะครับ ตรงนี้ ถ้า test แล้วผ่านตรงนี้ได้โอกาสจะขึ้นมา 3334 ตรงนี้มีสิทธิ์เกิดขึ้นได้นะครับ ถ้า buy มาในโซนนี้ก็อาจจะมาปิดตรง 30 หรือ 3334 นะครับ เพราะว่าก็จะได้กำไรประมาณ 6-7 เหรียญนะครับ ถ้าเกิดว่าลุ้นด้วยข่าวข่าวมาใกล้ๆจะข่าวพอดีเลยเว้ย แล้วมันขึ้นมา 3334 แล้วจะ 3 ทุ่มแล้ว ดูซิว่าจะชนข่าวเลยดีไหมชนได้นะ ถ้าใคร buy 26 27 25 เนี่ย แล้วก่อนข่าวมันขึ้นมา 34 แล้วเนี่ย คือตำแหน่งพวกนี้คุณสามารถถือลุ้นชนข่าวได้หมดนะครับ แม้ว่ามันจะดูอยู่ไม่ไกลก็ตาม แต่ว่า มันลุ้นได้เพราะมันมาจากแนวรับเดิม trend line เดิม นะครับจาก 1925 ดังนั้นถ้ามันขึ้นมาอยู่บริเวณเนี้ย3334 ก่อนข่าว3ทุ่มใกล้ๆแล้วตอนนี้2ทุ่มครึ่งแล้วแม่งยังอยู่ 3334 อยู่เลย พอจะลุ้นได้แต่ต้องกั้นหน้าทุนนะ ต้องกั้นตำแหน่งหน้าทุนสำหรับฝั่งขา buy นะครับแล้วก็ลุ้นว่าถ้าข่าวมาปุ๊บแล้วมันอยู่ตรงนี้แล้วไปเนี่ย10 เหรียญถึง 43 ได้ อาจจะไปปิดตรงนั้นนะครับและอาจจะลงจากตรงนั้นเลยก็ได้นะหรือถ้ามาแล้วไม่ผ่านก็ลงกลับมาหลุดแน่นอน หลุด low เดิมวันนี้แน่นอน อาจจะเห็น 20 ได้ในคืนนี้นะครับกับข่าวหลัง3ทุ่มนะส่วนคนที่ติดดอยอยู่ข้างบน อย่างที่บอกครับตั้งแต่ 35 ถึง 45 โซนนี้ ยังได้ลุ้นอยู่เช่นกันนะยังได้ลุ้นอยู่เช่นกัน ส่วนคนที่ติดสูงกว่านี้นะครับอยู่ 60 70 80 สถานการณ์ล่อแหลมมากนะครับ โดย 1925 วันนี้ต้องไม่หลุด เป็นเคสแรกเคสเดียว ต้องไม่หลุดนะครับ ไม่ว่าจะข่าวจะหลังข่าวจะก่อนข่าวใดๆก็แล้วแต่ต้องไม่หลุดนะครับ ไม่งั้นเนี่ยโอกาสที่เขาจะลงไป1,900หรือต่ำ1,900อีกรอบมีสิทธิ์เกิดขึ้นได้นะครับอ่ะส่วนคนที่ไม่มีออเดอร์นะครับ รอฟังคำแนะนำของน้อง น้องรู้สึกว่าสถานการณ์ตอนนี้พอช่วง3ทุ่มมีข่าวเนี่ยบางทีต้องเล่นสั้นก่อนข่าวนะครับ บางทีต้องหลบข่าว เพราะว่าถ้าเรามา day trade เราเล่นอยู่ทุกวันเนาะ buy ต่ำๆมานะครับ buy 26 25 มานะครับ หรือบางคนได้ 24 มาจากจุดกลับตัวพวกนี้เนี่ยสถานการณ์ตรงนี้ถ้าขึ้นมาแล้วกำไรระดับ 3 เหรียญ5 เหรียญไม่ผ่าน 1930 อาจจะต้องปิดก่อนนะครับ อาจจะต้องปิดหลบ เพราะว่าถามว่ามันลงต่อได้ไหมมันลงต่อได้นะครับตำแหน่งบริเวณเดิมนะครับยังอยู่ในโซน buy ทั้งสิ้นนะครับ ตั้งแต่ 29 ลงมา 29 28 27 26เนี่ยนี่คือ position ตำแหน่ง buy ทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าต้องระมัดระวังต้องมี stop loss stop loss ต้องสั้นนิดหนึ่งอาจจะแค่5-7 เหรียญจากออเดอร์ที่เรามีนะครับ เพราะว่าถ้ามันหลุดตรงนี้มันจะเป็น sideway down หรือเป็น QM ฝั่ง sell หลุด low swing high นิดนึง แล้วก็ลงต่อแบบนั้นก็ได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าตรงนี้เป็นตำแหน่ง buy อยู่นะครับ แต่เพียงแต่ว่าต้องมี stop loss ที่ชัดเจน ห้ามลาก ต้องวินัยแม่นนะครับ ถ้าผ่านตรงนี้ได้ค่อยไปปิด TP ตามตำแหน่งแนวต้านครับ 1930 1935 นะครับ 1940 1943 แล้วถ้าจะ short sell จริงจังอีกทีหนึ่งผมให้พิจารณาโซน 41 ถึง 44 ตรงนี้ครับ โซนนี้อีกทีเท่านั้น ถึงจะเริ่มเข้า order sell นะ ถึงจะเริ่มนะครับ ถึงจะเริ่มนะครับ ระหว่างทางที่ขึ้นมาเนี่ย อย่าพึ่ง ไม่ว่าจะเป็น 35 37 40 อย่าพึ่ง ขอให้ 42 41 42 43 44 ก่อน ค่อยเป็นชุดแรกของ order sell แล้วกัน เพราะเราจะได้จังหวะ cut ที่สั้นนะครับ ถ้าเรา sell ตรงนั้น cut 10 เหรียญมันอยู่ในรัศมี แต่ถ้าเรา sell ตั้งแต่ 35 ที่มันขึ้นมาเนี่ย โอ้ ก็ stop loss ไกลถูกไหม stop loss ระดับ 20 เหรียญ เพราะยังไงมันมีสิทธิ์ไป test 45 53 ได้ ถูกไหมมันมีสิทธิ์เกิดขึ้นได้ดังนั้น ขอให้ไม้แรกของฝั่ง sell อยู่กันสูงกว่า 40 ก็แล้วกันนะครับ ส่วน ถ้าเกิดว่ามันผ่าน 40 แล้วอยากจะ sell เพิ่มนะครับ ต้องทนลากถึง 57 นะ ต้องทนลากถึง 57 เพราะมันมีโอกาสทำ high ใหม่ 57 ถึง 60 อาจจะต้องไป sell ตรงนั้น แต่ถ้าเกิดว่าไม่เอาหรอกฉันไม่ sell แล้ว ฉันเลย 50 ฉัน cut แล้วไปรอ sell ใหม่ก็ต้องรอ 57 ถึง 60 เลยนะครับ high เดิมหรือพ้น high ไปนิดนึงอย่าเพิ่ง sell นะก็ประมาณนี้ หรือถ้าใครไม่อยากเล่นมาดูอึดอัด ก็รอเล่นหลังข่าวก็ได้นะครับ หลังข่าวคืนนี้3ทุ่มก็เล่นได้ เดี๋ยวเราน่าจะกลับมาเจอกันในไลฟ์นะครับ วันนี้ผมน่าจะมาในเวลาปกติได้นะครับ ยังไงอัปเดตกันในชุมชน YouTube Facebook นะ ส่วน ตอนนี้ ดอลลาร์นะครับขึ้นไป 104.88 เหมือนเดิมมา แล้วก็ทำท่าทำทางเหมือนจะยังไม่ผ่านนะ และทำท่าทำทางเหมือนจะหลุด 104.7 หลุดแนว trend line ตรงนี้ คือเมื่อวานมันลงมาทีเนาะ แล้วก็ขึ้นไปใหม่ แล้วก็ลงกลับมาใหม่ ตอนนี้เนี่ย ถ้ามองกันผิวเผินนะครับ เหมือนจะ in trend up อยู่แล้วตามทรงของ pattern กราฟนะ ส่วนแนวรับตรงนี้จึงกลายเป็นแนวรับสำคัญนะครับ 104.6 ถึง .7 ตรงนี้กรอบ mark สีน้ำเงินเนี่ยนะครับ ถ้าหลุดตรงนี้ไหลลงมา น่าจะทำให้ spot ขึ้นได้นะครับ พอ spot ขึ้นได้เนี่ย สถานการณ์ของ บาท อาจจะมีการแข็งค่าลงมาบ้างโดยธรรมชาติของเขานะครับ 35.3 อาจจะลงมาถึง ตอนนี้มันอยู่ 35.4 เนาะ 35.3 หรือ 35.2 อาจจะลงมาถึงได้ตามสมการของค่าเงินนะครับ แต่ นั่นจะทำให้แท่งไทย ไม่ลง เพราะ spot จะขึ้น เกมก็จะกลับไปเหมือนเดิม เหมือนทุกครั้งเหมือนทุกที ถ้า spot ขึ้นนะครับ บาทแข็งนะครับ ดอลลาร์อ่อน แต่ถ้า spot ขึ้นแรงจากโซนบริเวณ 1,925 ตรงนี้ได้ นั่นจะทำให้ spot มีโอกาสขึ้นถึง 45 ถึง 50 ได้เช่นกันนะครับ หรือทำ high ใหม่ พอเป็น pattern แบบนั้นเนี่ย นั่นจะทำให้แท่ง ไม่ลงครับ แท่งจะไม่ลงนะครับ ราคาแท่งนะตอนนี้ที่ผมเปิดดูได้เนี่ยอยู่บริเวณ 32,300 นะครับ เมื่อเช้ามีลงไปถึงประมาณ 250 คือเป็นโซนคาดการณ์ที่ผมบอกไว้ในไลฟ์เมื่อคืนว่า32,280 ถูกไหมประมาณนี้คือเข้าจุดแนวรับเดิมก็สะสมซื้อได้ขึ้นมาก็ต้องเล่นสั้น ก็ยังคงให้คำแนะนำเหมือนเดิมว่ายังคงต้องเล่นสั้น เล่นรอบไปก่อน ส่วนคนที่ซื้อต่ำๆมาถือได้แบบสบายใจ น้องใช้คำนี้เลยแล้วกันว่า คนที่ซื้อโซนที่เราเคยผมบอกให้ซื้อเก็บเนี่ยคือ 31,400 500 600 700 ถึง 700 นะ โซน 400 ถึง 700 31,400 ถึง 700 โซนนั้นน่ะ ถือได้ แต่คนที่ได้สูงกว่า 800 800 900 พวกนี้ต้องเล่นสั้น นะครับแม้ว่าตอนนี้จะอยู่ 32,300 แล้วก็ตามนะวิธีการก็ยังคงต้องเล่นสั้นในกรอบ100ถึง300 บาทอยู่นะครับส่วนไอ้ตำแหน่งพวกนั้นนะ31,400 500 600 700 พวกนั้นนะถือลืมได้ยังถือลืมได้อยู่นะครับส่วนพวกนี้ต้องเล่นสั้นนะต้องเล่นสั้นไปก่อนนะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ Subscribe เหมือนเดิมแล้วก็ Super Chat Super Thanks Super Sticker QR Code Support น้องได้ตลอดเช่นกันเดี๋ยวคืนนี้เรากลับมาเจอกันใน Contrarian Live ช่วงหลัง3 ทุ่มนะครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Contrarian Style ของผมด้วยนะครับคลิปพวกนี้ดูได้หมดเลยนะ